พระกริ่งวัดสุทัศน์รุ่นยันพุทธซ้อนปี2495ราคาเท่าไหร่ครับ
2495
ค่ะ
หลายรุ่น
อ๋อ ต้องขอ
รุ่นปีไหน
เป็น
<coughs> รุ่นไหน
รุ่นเขาบอกว่ารุ่นยันพุทธซ้อน
ท่านเจ้าคุณศรีเนี่ยเขาจานยันพุทธซ้อนอยู่แล้วจานหรือเปล่า
อ๋อ
เนาะมันเป็นรายละเอียดของการจานอยู่แล้ว
ของที่ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
พี่บุญอาจจะดูเป็นรุ่นผิดนะคะ
ผมบอกให้นะ ผมพูดให้ทุกท่านฟังนะคนที่ดูไลฟ์ผมตอนนี้
ค่ะ
คนที่อยู่ตรงเนี้ย พระกริ่งวัดสุทัศน์เนี่ย
ค่ะ
เป็นพระที่ทรงคุณค่านะ
ค่ะ
ยิ่งรุ่นที่ทันสังฆราชแพร ทันท่านเจ้าคุณศรี กิ่งเหล่านี้เป็นกิ่งที่ทรงคุณค่าจริงๆผมพูดเลย หลักวิธีการทำ ชนวนต่างๆที่เอามาเท การลงอักขระเลขยันต์ก่อนที่จะเทพิธีกรรมต่างๆมันเป็นเรื่องของ สิ่งที่สืบทอดมาแบบลึกๆแล้วมันก็เป็นรายละเอียดที่เรียกว่าสำคัญ
ค่ะ
สมัยโบราณเนี่ย พระเหล่านี้ไม่ได้หลุดออกมาให้แบบคนทั่วๆไปได้เห็นนักเท่าไหร่
ค่ะ
นักเล่นมันรุ่นต่อรุ่นน่ะ นึกออกปะวันนี้ผมบอกให้ พระเหล่านี้เป็นพระที่สำคัญ ใครที่แบบหาพระห้อยอ่ะ กับตัวผมบอกให้เลยว่า เป็นโอกาสที่ดีในรุ่นนี้
ค่ะ
เพราะว่าพระเหล่านี้ราคาไม่สูง
อืม
เราตังไม่เยอะหรือเราตังเยอะเราไม่ต้องเล่นรุ่นลึกให้มันลึกเข้าไปแบบ เรายังไม่เข้าใจก็ได้
ค่ะ
น้ำท่วมก็ได้ นะพระกิ่งต่างๆเยอะพระชัยราคาไม่สูงนะครับ
ค่ะ
เนาะพระชัย82เนี่ยราคาหลักหมื่นก็ยังมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ เช่าได้ในพระที่คุณภาพดีจริงๆนะครับเนาะบางอย่างผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นโอกาสของคนที่ พระเก่าอ่ะนะครับเนาะผมเองเนี่ย นะเป็นพระที่ฝังหัวเอาพูดง่ายๆอย่างนั้นดีกว่า
ครับผม
นะครับ พระโบราณนี่เป็นพระที่ฝังหัวผมอ่ะนะ
ค่ะ
คือมันไม่สามารถจะ เสื่อมคลายได้อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างนะ
ใช่
ก็ลองดูนะครับจากสิ่งที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
เนาะ พิธีการสร้างรายละเอียดมันไม่มีอะไรที่ซีซัวออกมาเลยอ่ะนะมันมีอะไรแต่ดีๆทั้งนั้นในนั้นน่ะนะครับ
พี่ผู้ใหญ่เปิ้ลบอกว่าแอบกระซิบหลวงตาผมอยู่วัดสุทัศน์ตอนสมเด็จสังฆราชแพรสร้างกริ่งด้วย
เยี่ยมครับ เนาะตอนนี้พิพิธภัณฑ์ก็เปิดแล้วลองเข้าไปดู
ใช่
การสร้างพระเนี่ยมันมีขั้นตอนที่มันหลากหลายมากมันมีขั้นตอนที่แบบลึกซึ้งมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้อยากจะให้เข้าใจนะครับ